ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ ค่ะคุณยายคุณยายควานน้ำเพชรนะคะวันนี้เรามาร่วมยินดีกับน้ำเพชรด้วยนะคะ
ดีค่ะค่ะดีใจมากค่ะที่พวกชาวช้างมาช่วยมาขึ้นบ้านใหม่ให้น้ำเพชรดีใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออ ค่ะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะคุณยายค่ะ
จ้าจ้าจ้า
บ้านน้ำเพชรนะคะ โอ้บ้านน้ำเพชรนะคะก็ กว้างนะคะ วันนี้เพื่อนชาวช้างตกงานวังทะลุด้วยกันนะคะเราก็มาร่วมยินดีนะคะ กับน้อง น้ำเพชรแตงโมนะคะคุณตาคุณยายนะคะ มาร่วมยินดีนะคะ น้องแอน พี่พลอย น้องวันดีนะคะคุณยายนวลคุณยายนวล นี่นะคะเอื้องหลวงสร้อยเพชรของเรานะคะโหภาพบรรยากาศนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะบ้านของน้ำเพชรนะคะวันนี้เราก็มาร่วมยินดีกับน้ำเพชรด้วยนะคะมาสองงานเลยนะคะวันนี้ สวยงามจริงๆเลยนะคะ สร้อยเพชรกับเอื้องหลวงของเราก็เป็นแขกรับเชิญอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> เป็นแขกรับเชิญแล้วนะคะสองงานแล้วนะคะวันนี้ เราก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ได้บ้านอยู่แล้วนะคะก็ มีบ้านเป็นที่พักหลบแดดหลบฝนนะคะ ก็เหลือแต่พี่เอื้องหลวงกับพี่สร้อยเพชรของเรานะคะก็ยังรออีกนานนะคะ ขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะคะสร้อยเพชร <laughs> เป็นได้แค่แขกรับเชิญนะคะพ่อควานบอก ก็ต้องรอกันยาวๆเลยนะ <laughs> พ่อควานบอกเป็นได้แค่แขกรับเชิญนะคะวันนี้เป็นเป็นแขกรับเชิญสองงานเลยนะคะ เดี๋ยวก็ ก็ต้องรอสร้อยเพชรเอื้องหลวงก่อนนะคะเราก็กำลังสะสมคะแนนกันนะคะตอนนี้ ก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะวันนี้เราก็ดีใจกับน้องน้ำเพชรแตงโมด้วยนะคะ โอ้บ้านของน้องน้ำเพชรแตงโมก็ ก็กว้างพอสมควรนะคะไว้เป็นที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับเจ้าของบ้านนะคะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆมาร่วมยินดีด้วยนะคะเราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมของเราก็ได้บ้านอยู่แล้ว โอ้หัวหน้าเราก็มาด้วยนะคะพี่จอย นี่นะคะ โอ้น้ำเพชรยืนนิ่งเลยนะคะเจอกันกับพี่แอนนะคะ คู่ซีนะคะคู่ซีโอ้โหเล่นดินใหญ่เลยนะคะดูนะแกกระแตะหนู ดูฮะน้ำเพชร ค่ะ ค่ะพี่สร้อยเพชรพี่เอื้องหลวงของเราก็มาร่วมยินดีกับน้องนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมนะคะเราก็ดีใจด้วยจริงๆเลยนะคะ ก็ร่วมยินดีด้วย พ่อควานแม่ควานเราก็มาให้กำลังใจนะคะคุณยาย แล้วก็มาแสดงความยินดีนะคะ บ้านนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มีที่พักไว้ เพื่อที่จะ ดูแลน้องน้ำเพชรที่นี่เลยนะคะ ก็น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศข้างทุ่งนายามเย็นนะยาม ยามสายนะคะก็เขียวขจีไปด้วยต้นหญ้านะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็ยินดีด้วยจริงๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับคุณยายยินดีกับน้องน้ำเพชร ยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ แม่ควันช่องพังสร้อยเพชรก็ยินดีด้วยนะคะน้องสร้อยเพชรน้องเอื้องหลวงก็มาร่วมยินดีก็มีน้องแอน พี่พลอยนะคะคุณยายนวลจันทร์นะคะ ก็มากันหลายเชือกเลยนะคะนี่นะคะ ก็ทองกวาวมงคลก็มาด้วย น้องโกกิน้อยพร้อมทรัพย์นะคะ คุณยายบัวลอยนะคะ ก็มาร่วมยินดีกันหลายๆท่านเลยนะคะ เพื่อนชาวช้างตกงานด้วยกันเราก็มาร่วมยินดีกับเพื่อนด้วยกันนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ หัวหน้าพี่ควานจอยเรานะคะก็มาด้วยนะคะมาร่วมยินดีนะคะกับน้องๆนะคะ จ้าจ้า พ่อจ้า โอ้ดีใจกับพี่นะ ดีใจกับน้ำเพชรด้วยนะคะ บ้านหลังใหญ่พอสมควรนะคะก็เป็นที่หลบแดดหลบฝนได้อย่างดีเลยนะคะ แม่ขวัญพ่อขวัญก็ร่วมยินดีด้วยค่ะ สายเพชรอึ้งหลวง เราต่อไปนะเราน่ะ ฮะ แอนแนวิวสูง โอ้ สวยงามจังเลยนะคะบ้านของน้ำเพชร
หลังคาเขียวนะคะทุกท่านค่ะ
นะ มีบ้านหลังเล็กๆไว้อยู่ด้วย โอ้ดีใจด้วยนะคะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนชาวช้างเราก็มานะคะ ให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะคะ
กันศาสตร์เรียบร้อยเลยนะทุกท่าน
ค่ะกันศาสตร์เรียบร้อย ดีใจด้วยจริงๆเลยนะคะวันนี้เราก็มาสองงานกันเลยเนาะ ทั้งดอกแก้วทั้งน้องน้ำเพชรเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะคิวต่อไปก็จะเป็นน้องแอนนะคะ ก็ร่วมยินดีกับเพื่อนกันไปนะคะ ก็ สายเพชรกับเอื้องหลวงก็ต้องรอค่ะ เราก็ยังสะสมคะแนนยัง ยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะคะก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราก็กำลังสะสมคะแนนนะคะ เพื่อจะทำที่พักหลบแดดหลบฝนให้สร้อยเพชรเอื้องหลวงนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องพังสร้อยเพชรของเราก็นำภาพบรรยากาศนะคะ ร่วมยินดีกับน้องแต่น้ำเพชรแตงโมนะคะ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ พังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ